หมู่ดาวเคราะห์ดาวนักษัตวส่องสว่างทั่วท้องฟ้าดาวจันทร์ประกอบด้วยวิสาขาร์ก็แจ่มจ้าคือบรรยากาศสิ่งวรอมดีมากสดชื่นทีเดียวสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโพรงใต้ดินอาศัยที่อาศัยอยู่ตามซอกตามที่ซุกซ่อนก็จะอเลิศ uh huh. ออกมาจากที่อาศาอยัยและก็เป็นไมตรีต่อกัน สัตว์ทั้งหลายตามมีความสบายใจต่างก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันหนูยังกินนมแมวได้กระต่ายยังกินนมเสือได้ปกติจะเป็นคู่อริกันโรคภัยก็้เจ็บทั้งหลายในมนุษย์ในกายมนุษย์จะสงบระง,งับความหิวโหยกระหายก็หายไป กลิ่นหอมอันเป็นทิพย์ก็ฟุ้งตลบขึ้นก็จะกินหอมแบบมนุษย์นะกลินหอมแบบกลิ่นทิพย์นั่นแหละกลิ่นที่ไม่น่าปลาถนาก็จะจางหายไปกลิ่นเหม็นนั่นแหละไม่มีในวันนั้นฝุ่นทุลีนั่นไม่ได้ฟุ้งขึ้นซึ่งปกติจะฟุง้งวันนั้นไม่ฟุ้งเลย สัตว์ั้งหลายเลิกเบียดเบียนกันพยันตรายระง,งับโดยพลันเลิกเบียดเบียนกันวันนั้นกิเลสของมนุษย์จะเบาบางลงคือราคะเบาบางลงแม้ทศสารโมหะก็ลดลงเหล่าเทวดาปรากฏต่างก็จะปรากฏกายขึ้นให้มนุษย์ได้เห็นนรกทั้งหมดมีประมาณเท่าใดกับปรากฏชัด สวรรค์ก็เห็นนเราเ็เห็นเห็นหมดเลย4ี่รยห้าสิบหขุมวันนั้นจะได้เร็งแลแล้วจะได้เชื่อว่าในโลกสวรรค์มีจริงกำแพงบานราตัวและภูเขาที่ปิดก็จะเปิดเองภูเขาตันๆก็จะลงกลวงวันนั้นไม่มีการเกิดวันนั้นไม่มีการตายของสัตว์ทั้งหลาย เกิดก็ไม่มีตายก็ไม่มีเทวดาทั้งหลายต่างกล่าวว่าพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็กล่าวกับพระบรมบริสัตสุเมธดาบทถึงไม่กล่าวท่านสุมเมธดาบทก็ทําอยู่แล้วแต่เทวดาปลืม้มแล้วเทวดายยืนเห็นรบรมโริสัตในการก่อนก็เลยกล่าวด้วยความปลื้มวิตติว่าท่าน จงบำเพ็ญตอบไปให้มั่นคงอย่าได้ถอยหลังกลับจงก้าวไปข้างหน้าเถิดเราทั้งหลายรู้อย่างชัดแจ้งว่าท่านจะได้ตัดสรุวเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนพระเทวดาปลื้มก็พูดเสริมไปอีกให้กำลังใจเพิ่มเติมไปนอกเนจากกำลังใจเต็มที่ของพระบรมโพธิสัตว์แล้ว ก็มีกองเชียร์เกิดขึ้นท่านสมเด็จระบดเห็นเทวดาฟังคำของเทวดาที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ยิ่งปลืม้มเลยิ่งบันเทิงใจเรามีเทวดาเป็นกองเชียร์โอ้โหเยอะแยะ,ยะแล้วก็เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นดังกล่าวทั้งหมดซึ่งเป็นบุพนิมิตแสดงว่าจะได้ตัดสู้อย่างแน่นอน ธรรมดาพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมถูกต้องเสมอฉันใดเราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นแล้วอุปมาต่างๆก็พลัง้งพลูเกิดขึ้นมาเลยในใจตอนนั้นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนก้อนดินที่ถูกโยนเข้าไปบนท้องฟ้า ไม่ลอยต่อย่อมตกลงไปพื้นดินเป็นที่แน่นอนฉันใดเราเนี่ยต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างแน่นอนตราบใดที่ดินโยน,นไปแล้วมันหล่นตุบลงมาเพราะดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสม,มือนสัตว์ทั้งหลายต้องตายแน่นอนคือถ้าสัตว์ทั้งหลายยังตายอย่างแน่นอนฉันใดเราต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น พระดำดาของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนมา่อสิ้นลาตีแล้วดวงอาทิตย์ต้องขึ้นมาชั้นใดคือลาตรีหมดไปดวงอาทิตย์ต้องผดขึ้นมาขจัดความมืดในอากาศทําให้อากาศสว่างเราก็ตั้งด้เป็นพุะสัมมาสมัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นอุปม,มาเกิดขึ้นโอ๊อยิ่งบันเทิงใจยิ่งมีความสุขคือ เราดำหลัดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนราชสีเมื่อลุกออกจากที่นอนแล้วต้องบรรลือเสียหนักชั้นใดราชสีในป่าหิมพานต์จะเป็นอย่างนั้นเราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเราดำหลัดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนหญิงที่มีคันแก่แล้วจะต้องคลอดบุตรในคัน ฉันใดเราก็ต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างเี่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติตอนที่สิบเอ็